เนาะ
ตอนนี้มีอยู่หลายไปไหนมีจักล้านตั้งไว้
เกือบ10 ล้านแล้วครับ
เกือบ 10 ล้านแล้ว
ครับ
ศึกเลือกตั้งครั้งนี้ที่เจ้าของจะลงนายกเนี่ย
ครับ10 ล้านครับ
ใส่ 10 ล้านบาท
10 ล้านพ่อครับคันเกินนั้นผมว่า
ทีเนี่ยขายแล้วบ่
บ่อยากขายครับป่านนี้อยากซื้อเพิ่มครับ
สีซื้อเพิ่ม
ครับซื้อกระขางกันครับ
มีเงินสีซื้อเพิ่มแม่นบ่
ครับผม
รวยแม่นบ่
กะ ลงนายกไปเลยเด้5 ล้านนั่นนี่
โอ้บอกแน่สีลงนายกแม่นบ่
โอ้ครับ เด้เบิ้งที่ละอ้ายพุ่นผมผูกนี่นายกก็ต้องผูกสี่ได้เนาะ
แม่นบ่
แม่นครับ
สีลงนายก
ลงนายกครับอ้าย
มีตั้งงบไว้หลายปานไหน
เดี๋ยวนี้มีสนับสนุนมาอีกไป2 ล้านครับ
โอ
จากมีอยู่5
้
ล้านเป็น7 ล้านผมว่ามันอยู่5 ล้านเกือบ6 ล้านเนาะ
ตอนนี้มีอยู่หลายปานไหนมีจักล้านตั้งไว้
เกือบ10 ล้านแล้วครับ
เกือบ 10 ล้านแล้ว
ครับไป
มีสนับสนุนมาอีกบ่
ก็ขายจากสนับสนุนนั่นมอเตอร์เวย์ก็ได้นะครับเพิ่มมาอีกก็ได้
บ่อย่าไปเว้าจังสั้นบ่ดีบ่ดีอย่าไปหาเรื่องอะไร
บ่ได้บ่ครับผิดบ่ ผมขอโทษครับโอ้โหครับ
ณเวลานี้มอเตอร์เวย์มีเงินอยู่เท่าไหร่แล้วตั้งงบไว้เท่าไหร่แล้ว
7.8 ล้านครับ
7.8 ล้าน
ครับ
โอ้ตั้งใจเสียไปเฮ็ดจังไหนแน่7.8 ล้านนี่
เอากะสิ ผมจะเอา
ยิ่ง
5 ล้านผมจะเอาไปกองทุนหมู่บ้านกู้ยืมครับ
บ่แม่นสิลงมันต้องสมัครก่อน
โอ้ สมัครก่อนบ่ครับ
ตอนนี้มีอยู่เท่าไหร่ก่อนนะ
7.8 ครับไอ้
7.8 ล้าน
ครับ ยิ่งคะแนนละ2แล้วก่อนครับ
สองเท่าไหร่
2,000ก่อนครับ
2,000เลย
โอ้เอาที่แรก1,000ก่อนครับ
1,000ก่อน
พันกันนี้ก็มาแข่งกันเพิ่มไปอีก1,500สินะครับ
1,500
ครับครับเกือบบ่เกิน3,000ครับ
บ่เกิน 3,000ตั้งว่าศึกเลือกตั้งครั้งนี้ที่เจ้าของจะลงนายกเนี่ย
ครับ ครับ10 ล้านครับ
ใส่ 10 ล้านบาท
10 ล้านพ่อครับคันเกินนั้นผมบ่เอาครับ
ตั้งไว้ว่า 10 ล้านบาท
ผมบ่เป็น ครับคันเกินนั้นผมบ่เป็นครับ
ณเวลานี้มีจักร้อยไว้กูยืมนะ
มีอยู่ครับไอ้
ฮะ
มีอยู่ 100ครับ
โอ้โหมีว่า100
ไอ้ยืมเลยมัน เอาให้ไอ้ยืมครับมันเนี่ย
กูยืมนะ
ไอ้เลยครับบ่ให้ยืม
มึง เอาสิกูขอบคุณมึงเด้อ
ครับไอ้
กับน้ำใจที่มึงมีให้กูเอาเป็นว่าร้อยนี่มึงเอาไว้กินเข่ามึง
ครับครับ เนี่ย ผมกินมาแล้วครับไอ้
เอาไปยังกระติดโตไว้เติมน้ำมันรถ
โอ้ครับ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 ขอบคุณครับไอ้
พอต่อจากนี้ไปพยายามลดความลวงลง
ครับครับ
แต่หูอยู่ดอกว่ามึงสั่งเสียง <laughs> รอยยิ้มเสียงหัวเราะให้คนมากมายรวมทั้งกูพ่อให้กูบ่ได้เครียด
ก็ให้ไอ้ผ่อนคลายครับเรื่อง
เมื่อใดคันมึงสิไปสมัครนายกแต่มึงโทรบอกกูนำ
ได้ครับไอ้ จัดไปไอ้
กูอยากเขาสั่งเก็บมึงอยู่นี่
ผมต้องมีหาบริการให้ไอ้บัตรนี่
แม่นบ่
ผมจ้างบริการไป2 คนแหละครับ
แม่นบ่อู้จ้างบริการอีก
ครับ จ้างบริการแหละครับ
จ้างคนละตั้งงบไปจ้างหัวละเท่าไหร่
ผมจ้างมันคนละขวดครับขวดขาวหน่อย
คนละหน่อยคนละขวด
เอามึงขวดหนึ่งกูขวดหนึ่งได้ก่อนมาท่านรวย มันคือประหยัดงบก่อนนะไอ้
ไปยังก่อน
ก็ประหยัดงบไปก่อนไอ้ผมมีแนวมาให้ไอ้เบิ้ง
เอียง
พระพิฆเนศครับไอ้จะเบิ้งบ่
บ่เอาไว้หั่นละเอาไว้หั่นละไว้หั่นละ
อาจารย์บ่จะเบิ้งบ่